สวัสดีค่ะวันนี้ขวัญมาแนะนำเป็นผ้าไหมนะคะผ้าไหมสามตะกอนะคะเป็นเครือสมอนะคะคุณลูกค้า นี่ขวัญให้ชมนะคะ อันนี้จะเป็นลายปากกาตรอปนะคะคุณลูกค้า เครือสมอนะคะ นี่สีนี้เลยนะคะคุณลูกค้านี่ ขวัญมาถ่ายตรงตากข้าวพอดีนะคะคุณลูกค้านี่นี่ไงคะ ข้าวนี่ข้าวเม็ดข้าวนะคะคุณลูกค้า ข้าว
สอง
จ้า
มีสอง
จ้ามาชมผืนที่สองนะคะผืนนี้จะเป็นลายปากกาตรอปนะคะ ดูนะคะ เนี่ย
มีสอง
สวยมากเลยค่ะนี่โทนสีนะคะสวยจริงๆเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นงานไหมแท้นะคะคุณลูกค้าจ๋า งานไหมแท้ทอมือนะคะ จ้า จ้ามาชมผืนที่สองนะคะผืนนี้จะเป็นลายนกยูงนะคะคุณลูกค้าเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะจ๊ะนี่ขวัญให้ชมนะคะ นี่
สวยกับธรรมชาติ
ค่ะอยู่กับธรรมชาตินะคะคุณลูกค้าข้างๆนะคะนี่ เป็นข้าวนะคะนี่คือตากข้าวนะคะขวัญตากข้าวอยู่นะคะ ก็มารีวิวผ้าไหมสวยๆให้คุณลูกค้าได้ชมนะคะผืนนี้ขวัญขายอยู่ที่ สามตะกอนะคะขวัญขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้างานสวยมากเลยนะคะไม่มีตำหนินะคะคุณลูกค้านี่ขวัญให้ชมนะนี่นี่นี่ สวยจริงๆค่ะ จ้ามาชมผืนที่สามนะคะขวัญแนะนำเป็นผืนที่สามผืนต่อไปนะคะอ๋อผืนแรกผืนแรกนะคะขวัญก็ขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าเป็นงาน เป็นเครือสมอนะคะเครือสมอทอสอดหางกระรอกด้วยนะคะคุณลูกค้าจ้ามาชมผืนที่สามจ้าจ้ามาชมผืนที่สามนะคะขวัญแนะนำเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะผืนนี้นะคะย้อมครั่งลงโคลนนะคะคุณลูกค้านี่สวยเลยนะคะแจ่มมากเลยนะจ๊ะสีประมาณนี้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่ ขวัญแนะนำในราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะคุณลูกค้าขวัญแนะนำเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะผืนนี้ย้อมครั่งลงโคลนนะคะคุณลูกค้าผืนนี้เพิ่งตัดมาใหม่ๆเลยนะคะผ้ายังไม่ได้อาบน้ำยานะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจโทรสอบถามขวัญได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่งนะจ๊ะขอบอกจ้า จ้ามาชมผืนที่สี่นะคะคุณลูกค้าจ๋าขวัญแนะนำผืนที่สี่นะคะ ผืนนี้นะคะเป็นลายใบไม้นะจ๊ะ นี่ขวัญให้ชมเป็นลายใบไม้นะคะผืนนี้ย้อม
ย้อมครั่งทับสมอ
ครับ ทับย้อมครั่งทับสมอนะคะนี่ สวยงามมากมายเลยนะคะขอบอกผืนนี้นะคะเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะขวัญแนะนำเป็นโทนสีธรรมชาติจ้าสวยจริงๆนะคะวันนี้มารีวิวมารีวิวกับข้าวด้วยนะคะ คุณลูกค้า ลมลมตีแรงมากเลยค่ะอยู่กลางทุ่งนาเลยนะจ๊ะนี่ขวัญมาตากข้าวด้วยนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่ เป็นลายที่สวยงามมากมายเลยจ้านี่ อันนี้อันนี้โชว์โชว์โชว์
วันบุกบาล
ลมมันลมมันแรงมากนะคะคุณลูกค้าจ๋านี่ให้น้องเขาจับให้นะคะ ขวัญนำเสนอราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะแนะนำในราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเป็นงานไหมแท้ทอมือนะคะเป็นโทนสีธรรมชาตินะคะคุณลูกค้าย้อมครั่งกับเปลือกสมอนะคะคุณลูกค้านี่ นี่สวยงามมากมายบรรยายไม่ถูกเลยนะจ๊ะนี่ขอบอก เนี่ย สนใจสอบถามมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ เจ็ด ห้า สาม หก หนึ่ง นะคะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ ขวัญแนะนำสี่ผืนนะคะ จ้ามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะขวัญก็แนะนำฝากคุณลูกค้านะคะ ติดตามชมขวัญติดตามได้นะคะคุณลูกค้าสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ จ้าวันนี้ขวัญแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า